โอ้พี่ด่าได้
EP 4 กุญแจดอกสำคัญที่จะนำพาให้คุณสำเร็จไปในทุกๆด้าน กุญแจดอกนี้เป็นกุญแจที่ทุกคนหาได้ง่ายมากๆ ไม่ต้องวิ่งตามหา กุญแจที่สำคัญที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือธุรกิจทุกๆด้าน กุญแจพวงนี้ คุณสามารถค้นหามันง่ายๆ แต่เรามักจะปิดล็อกเอาไว้ โดยการที่เราลืมกุญแจดอกสำคัญนี้ นั่นก็คือกุญแจแห่งความสุข กุญแจดอกสำคัญนี้ที่จะนำพาให้คุณสู่ความสำเร็จ คือความสุข ถ้าวันนี้คุณมีความสุขในสิ่งที่คุณลงมือทำ ไม่ว่าในธุรกิจใดๆ หรือทุกๆโอกาส การงาน สิ่งที่คุณตั้งเป้า ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายรักเจ้านายเมตตา คือความสุขคุณนำพาก่อน ก่อนที่จะไปโศกเศร้าเสียใจน้อยอกน้อยใจ ถ้าเมื่อใดที่คุณลืมกุญแจนี้ ความเศร้าใจ ความน้อยอกน้อยใจ เจ้านายไม่รักยอดขายไม่ดี คนรักไม่ค่อย take care ถ้าเมื่อคุณมีกุญแจพวงนี้ ที่จะไขสู่ประตูของความรักความเมตตา เรายิ้มกับงานที่เราทำ เรามีความสุขในสิ่งที่เราทำ มันจะเปิดประตูทุกๆดอกทุกๆด้าน ให้กับคุณในการก้าวกระโดดในชีวิต หากวันนี้คุณลืมกุญแจดอกนี้ จงไปหากุญแจดอกนี้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคลื่นจากการมองหน้ารอยยิ้มกับคนที่คุณรัก เพราะฉะนั้นกุญแจดอกนี้ ตัวคุณคนเดียวที่เท่านั้นนะคะ ที่สามารถตอบตัวเองได้ว่าจะไปเอากุญแจนี้มาจากไหน ไม่ว่าจะเป็นความรักจากพ่อแม่ที่เรายิ้มให้ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่เรามอบให้กับลูก แล้วคุณไขคุณเปิดประตูนำพาสู่ความสำเร็จนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแดนการเต้น การขอบคุณ มันจะทำให้กุญแจพวงนี้เปิดประตูทุกๆด้าน เป็นกุญแจที่สำคัญสู่ความสำเร็จ หากคุณฟังคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สร้างสะพานบุญส่งต่อให้กับเพื่อนๆ ที่กำลังตามหาความสุขและกำลังสู่ความสำเร็จในทุกๆด้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ